อ่ะเดี๋ยวเอา เอ่อชั้นวางของตรงนี้นะฮะเข้าไปเก็บด้านในก่อนนะฮะ เพราะว่ามันสายแล้วเนาะวันนี้นะสายแล้วนะครับ จัดของไม่ทันนะท่านผู้ชมจัดไม่เสร็จนะฮะ เดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ค่อยมาจัดใหม่เนาะ นี่คือเครื่องมืออุปกรณ์ก่อสร้างเราก็อยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็เหลือพื้นที่อีกนิดนึง นะเหลือพื้นที่อีกนิดนึง เดี๋ยวไปเช็คของก่อนเช็คว่า มันรับน้ำหนักได้หรือเปล่าเนี่ย เหลือๆเนาะ เหลือๆเหลือๆ เหลือๆท่านผู้ชม มันหนักอันนี้หรือเปล่า ได้อยู่เพราะของเบาข้างบนนี่ ของเบา เดี๋ยวจะเอาของที่เหลือน่ะจัดขึ้นชั้นวางตรงนี้นะท่านผู้ชม นะของที่เหลือนะ จัดขึ้นชั้นวางตรงนี้แต่ว่าวันนี้มันสายแล้ว เอาไว้วันถัดไปดีกว่า ให้ดูรอบๆนะฮะว่าผมจัดแล้วเป็นยังไงเนาะ นี่นะอันนี้คือยังไม่ได้เป็นระเบียบนะผมก็ จัดจัดไปมั่วๆไปก่อนนะฮะ นี่นะดูโล่งขึ้นนะซึ่งตอนแรกเดินแทบไม่ได้นะท่านผู้ชม นะห้องอันนี้ก็เป็นห้องยาวแล้วก็ใหญ่มาก ใหญ่กว่าห้องนอนผมอีกนะฮะแต่ว่า เอามาทำห้องเก็บของนะฮะนี่นะท่านผู้ชมดู นี่ดูเป็นระเบียบไหมอันนี้เป็นอุปกรณ์สกรีนเสื้อนะฮะ นี่ส่วนด้านล่างก็เป็นล้อโอ้มีใครจำได้หรือเปล่านะล้อเครื่องเจาะ <laughs> มีแต่ล้อ นี่คืออุปกรณ์นะ ต่างๆนะทุกท่าน ข้าวของห้องเก็บของเนาะสมชื่อแหละ ส่วนมุมนู้นก็เก้าอี้ที่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะฮะก็คือมันเหลือ นะเพราะครอบครัวเราไม่ได้เยอะว่ามีแขกมีอะไรค่อยเอาออกไป นะมาโซนนี้ เป็นโซนปลั๊กไฟนะเอาไว้ชาร์จ พวกอ่าสว่านพวกอะไรต่างๆนะเอาไว้ชาร์จ แล้วก็มีไมโครเวฟนะไมโครเวฟเนี่ยไม่ได้ใช้นะท่านผู้ชมเพราะว่า มีอันใหม่แล้วนะฮะโน่นอันอันที่ใช้ โน่น อันโน้นนะที่ใช้ ส่วนอันนี้ไมโครเวฟที่ผมซื้อไว้นานแล้ว นะครับก็ ไม่ไม่ได้ใช้มันยังใช้งานได้อยู่นะ เออแล้วก็นี่เป็นพวกแบตรถแบตอะไรต่างๆนะ มันยังใช้งานได้อยู่ตัวนี้เป็นแบตรถกระบะเก่าเอ้ยเป็นแบตรถรถเก๋งเก่า ซึ่งไม่ไม่มีใครขับผมก็เลยถอดออกมาเก็บไว้ที่นี่เพราะว่าถ้าเสียบไว้ในรถเนี่ยมันจะ มันจะเสื่อม นะเดี๋ยวเข็นตัวนี้เข้านะท่านผู้ชม ส่วนลังนี้นะครับ ลังนี้ลังเอ่อตู้นะตู้เก็บของที่ผมใช้ไปสกรีนเสื้อแต่ก่อนนะก็จะเอาไปหน้างาน เพื่อที่จะเอาพวกตู้เชื่อมเอ่อแล้วก็พวกเครื่องตัดเหล็กนะเอาเข้าไปในนี้แล้วก็ล็อกเอาไว้เนาะนะครับก็จะทำประมาณนั้นนะฮะจะได้ไม่ต้องขนของกลับไปกลับมานะมาเดี๋ยวจะเข็นตรงนี้เข้าไปพรุ่งนี้ค่อยจัดนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเข็นชั้นวางของเข้าไปนะพรุ่งนี้ค่อยจัดทีเดียวให้มันเสร็จชั้นวางของอันนี้เนี่ยผมขนของออกไปแล้วก็จะเอาไปใช้ด้านในบ้านนะท่านผู้ชมเพราะในบ้านก็ไม่มีชั้นวางเนาะนะครับก็อาจจะเอาไว้ในในบ้านนะฮะอืมมาเดี๋ยวเข็นเข้าไปนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นล้อเลื่อนที่ผมทำขึ้นมาเองนะ ผมเชื่อมเหล็กทำเอาเองนะท่านผู้ชม เอาไว้สำหรับชั้นวางตัวนี้โดยเฉพาะเพราะว่ามันหนัก มันยกไม่ไหว ก็เลยทำล้อเลื่อนใส่นะครับแต่ว่าถ้าเอาไว้ข้างในเนี่ยย้ายไปไว้ข้างในนะคงไม่ได้ใส่ล้อเลื่อนนะเพราะว่ามันมีแต่พวกถ้วยชามอะไรของคนบ้าเห็ดเนี่ย นางกลัวมันแตกนางก็เลยไม่ใส่ล้อชามชามพวกชามเซรามิกอะไรต่างๆอันนี้ก็จะเอาไว้ตรงนี้ก่อนชั่วคราวเดี๋ยวค่อยมาจัดอืมเรียบร้อยแล้วก็เหลืออะไรอ่ะอ๋อพี่บ่าวมานะท่านผู้ชมทำไมขี่มอไซค์มาเนี่ยพี่บ่าว
ขอตังค์ซื้อตา